สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านแสนดีบายยายโอก็จะมาแนะนำสูตร ลดคอเลสเตอรอล เบาหวาน น้ำตาลในเลือดนะคะโดยใช้พุทราจีนเนาะ เนี่ยเราจะต้มกิน หัวมีพุทราจีน แล้วก็มีเห็ดหูหนูแห้งประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะล้างสะอาดแช่น้ำไว้แล้วก็ขิง นี่ค่ะมา เดี๋ยวเราล้างน้ำนี้ให้สะอาดแล้วเราก็จะแช่ทิ้งไว้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้มแบบว่าไม่ต้องใส่อะไรอะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ต้องใส่อะไรเลย ชงเป็นน้ำดื่มเหมือนน้ำใบชานะคะ อันนี้เนาะเพราะว่าเยโอเป็น คอเลสเตอรอลด้วยตอนนี้พอแก่ตัวแล้วมันก็มาหมดอะ ค่ะเราก็จะแช่ทิ้งไว้พอนิ่มเราก็ นั่นขณะนี้เราไปปอกขิงกันก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปปอกขิงแล้วเราเดี๋ยวเราต้มกัน นะคะก็จะประมาณนี้เนาะ นี่นะ เนี่ยขิงก็ประมาณแง่งๆหนึ่ง นะพุทราจีน6หัว ไอเห็ดหอมแห้งแช่น้ำแล้ว ประมาณสัก10 ดอกนี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำสะอาดลงไป ใส่น้ำสะอาดลงไปเลยนะ ลงไปเลย ประมาณค่อนหม้อ เดี๋ยวน้ำมันจะงวดลงอีกเนาะ แต่มีไม่ทันไหลไปเลยนิดหน่อย นี่ค่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะต้มไปสัก10 นาทีเคี่ยวไป10 นาทีพอแล้วไม่ต้องนาน แล้วเราก็กรองน้ำกินแต่ส่วนไอ้กากที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำแกงจืดเนาะเราจะใส่พุทราจีนใส่เห็ดหอมขิงเราก็จะทำเป็นโจ๊ก นี่เราจะแกงจืดวุ้นเส้นกินเราอย่าไปทิ้งบางคนทิ้งหมดอ่ะ <laughs> เลยอย่าทิ้งนะคะมาเดี๋ยวเราต้มไว้10 นาทีนะปิดฝาหม้อไว้ก่อนนะ ไฟก็ประมาณปานกลางอะเนาะ นี่ตี 3กว่ายาย ตื่นมาก่อน ขนาดคุณหมอให้กินยานอนหลับเลยนะมันยังลุกเลย แล้วเดี๋ยวเราก็ต้มมานี่ไว้เลยเช้าจะได้ดื่มเนาะ แล้วก็ เสียเวลาเราก็ดื่มนม อุ่นๆซะเดี๋ยวเราได้ไปนอนต่อสักหน่อยหนึ่ง ชงน้ำไปละ ชงนมอุ่นๆกิน หนึ่งแก้ว เรามีอายุเราก็ต้องดื่มนมเนาะเหมือนเด็กอ่ะ ก็จะกลับไปเป็นเด็กใหม่อ่ะ กินอยู่ทุกอย่าง แล้วขณะเดียวกันเช้าขึ้นมาก็ได้ไม่วุ่นวาย เพราะว่าพรุ่งนี้อาหารซองของแมว7ตัวกับไอ้ข้างล่างอีกตัวนึงมันหมด มีแต่อาหารเม็ดเราก็เลยแล่ไอ้อกไก่ไว้ เดี๋ยวเราจะเข้าไอ้หม้ออบ ไร้น้ำมัน พรุ่งนี้เช้าเขาก็จะได้กินได้เลยนะ เตรียมไว้ให้เลยพรุ่งนี้ ที่เรารอให้นมเย็นที่เราชงไว้เมื่อกี้ แล้วก็ต้มไปนั้นเราก็ มา เอาไก่อกไก่ ใส่ไว้ในหม้อและน้ำมันสำหรับแมวกินพรุ่งนี้เนาะ ไม่ต้องผสมอะไร อบให้เขา สลับกับอาหารซองบ้าง มี7ตัวผู้ใหญ่ 3เด็ก2เด็กยังไม่2เดือนแต่กินไก่เขาชอบ ให้อาหารเด็กเขาก็ไม่ยอมเขาไปกินอาหารแม่แล้วก็มีแมวล่างแมวจรข้างล่างอีกตัวนึง นะเดี๋ยวเราอบไว้ก่อน รออันนี้เดือด อบอันนี้แล้วเดี๋ยวเราก็มาหมักหมูกัน หมักหมูไว้แกงจืดวุ้นเส้นพรุ่งนี้เราจะใส่พริกไทยอย่างเดียว เพราะว่าเรามีกระเทียมเจียวขิงของเราไว้อยู่แล้ว เดี๋ยวเราแช่วุ้นเส้นไว้เนาะ เดี๋ยวจะนะ เราทิ้งไว้10นาทีเนาะ ทิ้งไว้ ทิ้งไว้10นาทีเลยหรี่ไฟอ่อนลง หรี่ลง เหมือนเคี่ยวยาเนาะ นี่เราแช่วุ้นเส้นได้แล้ว ไข่ก็ละลายแล้ว มีพริกไทย มีนี่มีน้ำตาลทรายหน่อยนึงแล้วก็มีซีอิ๊วขาวแค่นี้ เพราะว่าเรามีเจียวกระเทียมกับขิงไว้ละ เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยโรยหน้ากัน ระหว่างรอให้วุ้นเส้นมันนี่นิดนึงเพราะเราแช่ด้วยน้ำร้อนเลยนะวุ้นเส้น เราดื่มนมกันก่อน ชื่นใจจริงดื่มนม เดี๋ยวกลับไปนอน ไก่ก็อบอยู่ในหม้อไร้น้ำมันอยู่นี่ เนาะเดี๋ยวเรามาผสมไก่กัน เนี่ยวุ้นเส้นเราแช่น้ำเย็นแป๊บหนึ่งพอนิ่มๆแล้วเราก็เอาน้ำร้อน ลวกไปมันจะสุกเร็วเนี่ยคือเทคนิคเนาะเวลาทำอาหารเร็วๆอ่ะเนาะเห็นไหมวุ้นเส้นแล้วเราก็ตัด ให้มันสั้นตามใจเราก็เดี๋ยวเราจะมาคลุกกับหมู นะหมักไว้สำหรับพรุ่งนี้ เรามาหมักหมูกัน หมักหมู นี่ค่ะเราก็จะใช้หมดเลยเนาะอันนี้เนาะ33 บาทเองซื้อมา เราก็คือกินให้มันคุณภาพดีหน่อย แต่ยี่ห้ออะไรก็เอาเหอะไม่ได้ว่าอะไรกันหรอก เนาะ เพื่อสุขภาพพอเราแก่แล้วเนี่ย ร่างกายเรามันไม่ไหวหรอกมันทรุดโทรมเยอะเลย บีให้มัน ละเอียดนิดนึงนะ บีก่อนใจเย็นๆทำอาหารน่ะ โรยพริกไทยลงไปเลย น้ำตาลทรายนิดหน่อย นี่รูมันตำนะละ <laughs> คนแก่ อะไรมันก็ ของฉัน ใส่น้ำตาลไปหน่อยนึง หมอไม่ให้กินเค็มเยอะนะ เราก็ใส่ซีอิ๊วขาวไปสักประมาณ1ช้อนโต๊ะพอละ เนาะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มีเห็ดมี ขึ้นช่ายใส่ แก้คอเลสเตอรอลเนี่ยเราใส่ไอ้ นี่ไปด้วย แครอทหั่นฝอย จริงๆอ่ะเราต้องใส่ต้นหอมไปด้วยแต่นี่เราจะไปใส่ไอ้ตรงในเนื้อนั้นดีกว่าเนาะ เราขยำหมูให้เข้ากันก่อนเอ้ยขยำไก่เพราะเราไม่กินหมูเราไม่กินเนื้อหมูเนาะ เราจะกินแต่เนื้อไก่เนื้อปลาแล้วก็ไข่ กุ้งแค่นี้แหละ เพราะคุณหมอเราเป็นหลายโรคนะที่อย่างบอกอ่ะยายเป็นหลายโรค เป็นทั้งไอ้เม็ดเลือดแดงเม็ดเล็กก็ต้องกินผักใบเขียวเยอะๆกินเนื้อสัตว์เยอะๆแต่บังเอิญยายไม่กินหมูกับเนื้อวัว ยายก็เลยมากินแบบนี้แทน เนาะ แล้วก็เป็นคอเลสเตอรอลด้วย ก็ต้องต้มใบพุทรากิน และอาหารก็ต้องนี่เห็นไหมพอผสมได้ที่แล้วเราก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเลย หมักทิ้งไว้คืนนี้ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยปั้นเราจะไปปั้นวันนี้แต่ก่อนปั้นพรุ่งนี้เราใส่แป้งไอ้อเนกประสงค์ลงไปนิดนึงนะ นิดเดียวเพราะว่ามันจะได้จับเป็นก้อน อันนี้เรายังไม่ ตอนนี้ยังไม่ทำเรายังไม่ใส่แป้งเดี๋ยวมันแข็งตัว เนี่ยเดี๋ยวเราก็ซีลเก็บไว้ในตู้เย็น พรุ่งนี้เช้าเราก็เอามาขยำอีกทีนึง แค่นี้แหละค่ะเนี่ย แกงจืดวุ้นเส้นลูกเงาะเขาเรียกแกงจืดลูกเงาะนะคนโบราณอ่ะ อาจจะมีใส่ผักใส่เห็ดใส่ บางคนเขาก็ใส่ไข่ลงไปด้วย แต่พรุ่งนี้ยายจะแบ่งผสมโจ๊กกินตอนเช้าก่อนเนี่ย เนาะ เดี๋ยวมันจะมีข้าวโพดในตู้เย็นเดี๋ยวป้า ยายจะเอาข้าวโพดในตู้เย็นมาผสมไว้หน่อยหนึ่งด้วยดีกว่าเนาะ ค่ะอาหารอะไรที่เราทานไม่หมดเหลือนิดๆหน่อยๆอย่าไปทิ้งนะมันมีประโยชน์เนี่ยเห็นไหมข้าวโพดเนี่ย ยายก็จะมาผสมหน่อย มันไม่บูดหรอก ยังดีอยู่เลยเนี่ยผสมลงไป เนาะเดี๋ยวเก็บไปกินเป็นสลัดเป็นอะไร อะไรเศษอาหารเนี่ยก็ตามเหลือเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราอย่าไปทิ้ง เราเก็บไว้เลยเนี่ยอย่างแครอทเนี่ยเห็นไหม ยายเหลือไว้อะไรก็เก็บไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หั่นใส่แกงจืดแล้วก็หั่นใส่นี่ได้ด้วย ข้าวโพดลงไปด้วย มันจะได้อร่อยมันมีเขาเรียกมี texture ไงเนาะอ้าว ใส่มะม่วงลงไปอีก เดี๋ยวน้ำเย็น เสียงเขาหน่อย เดี๋ยวได้ยินข้างห้องไม่ดี ใส่ลงไป ให้มัน กินแล้วมันดูมี อะไรต่ออะไรอยู่ในนี้ เนาะ ทีนี้เราก็ผสมแป้งหน่อยนะ เพื่อมันจะได้เกาะตัวเวลาปั้นเป็นก้อนนะลูกนะ เดี๋ยวไปใส่ตอนนี้ ตอนนี้ยายตื่นแก่แล้วเนาะ ตื่นมานอนไม่หลับไปทำต้นไม้มาพักมาที่ระเบียง ก็เลยมาเตรียมอาหารเช้าไว้ให้ทั้งคนทั้งแมว เนี่ยพรุ่งนี้จะทำแกงจืดลูกเงาะกินเนี่ยพรุ่งนี้เราก็จะได้ปั้นปั้นปั้นเป็นก้อนๆเนี่ยนะปั้นกลมๆแบบไหนเราก็ปั้นไป แต่พรุ่งนี้เราค่อยใส่แป้งเนาะ วันนี้เราไม่ใส่ละ ใส่สีเหลืองไปนิดนึง นี่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปหมักกันค่ะ เราก็แพ็คเรียบร้อยเนาะซีลไว้แล้ว อันนี้เก็บไว้หั่นใส่แกงจืดพรุ่งนี้ด้วย นี่เห็นไหม ซีลเรียบร้อย แล้วก็ใส่ใต้ช่องฟรีซไว้ ป้าก็จะเก็บของป้าเนี่ยผักดองพริกเผาทำเองหมด ซอสนี่มาอาหารเหลือๆเราก็จะใส่ไว้ในนี้ ผักก็จะอยู่ชั้นล่างง่ายๆ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเห็นไหมแค่นี้ประมาณ15 นาที เดี๋ยวรอให้มันอุ่นนิดนึงเราจะใส่กระติกไว้2กระติกไปกินพรุ่งนี้เช้า เนี่ยเราก็เลยมาดูไก่อบ หม้อไร้น้ำมันของแมวพรุ่งนี้เห็นไหม น่ากินทีเดียวเหมือนของคนเลยอกไก่อย่างดีนะ คลิปนี้คืนนี้ลาไปแค่นี้ละค่ะสาทำต้นไม้ไว้ตอนตี 3เมื่อกี้ ล้างพื้นอย่างดีพรุ่งนี้แมวจะได้มานั่งเล่นกัน ฟ้าเปรี้ยงมาแล้วเดี๋ยวยายต้องเอาสแลนลงก่อน ได้ยินไหม เสียงฟ้าเปรี้ยงเพราะเขาบอกว่าพรุ่งนี้วันที่28น่ะ พายุมันจะเข้า เดี๋ยวยายเอาสแลนลงก่อนนี่ยายมีสแลนไว้บังแดดบังอะไรอยู่นี่ ปิดสแลนไว้แล้วกันต้นไม้ด้วยแล้วก็ กัน เปียกแมวด้วย วันนี้ขอลาไปกับนมสดๆอุ่นๆดื่มเนาะกับ ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆหมอกพายุกำลังจะมาเขาบอกวันที่28พายุเข้าภาคกลางด้วย นะเสียงฟ้าร้อง สวัสดีค่ะฝันดีนะฝันดีทุกคนพรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่ค่ะ